โอ้ ดึง slope ชั้นที่2แล้วครับหัวหน้าจรวย ครับกราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดี พี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมเอ็กดัมซิ่งครับผม โอ้ตอนนี้ก็ ดึง slope ชั้นที่2แล้ว วันนี้จะเสร็จไหมหัวหน้าจรวย เสร็จหรือเปล่า กาแฟซื้อกาแฟกันน้ำมาฝากด้วยเมื่อวานนี้ลืม วานนี้ไปซื้อสายก็ลืมครับ โอ้ กาแฟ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  เนี่ยยังไม่เอายังไม่เอา โอ้วันนี้ก็ดึง slope ชั้นที่2นี่น่าจะจบนะ นี่ฝีมืออยู่แล้ว กาแฟ
นี่ครับ CX น้ำกระจาย
ดำกระจายครับ วันนี้เสร็จไหมลูกพี่
ดอก
หมดเสร็จแล้ว
ทำไงจะเซ็ต
นี่ก็ทำแบบนี้ตอนนั้น
ดึงอีกรอบหนึ่งเนี่ยนี่
ไหน
ดึงข้างบนน่ะ พอดึงหลอกๆเสร็จก็ดึงอีกรอบหนึ่ง
ดึง อ๋อดึงสองรอบ
สองรอบ
โอ้ดึงสองรอบครับ วันนี้ไม่เสร็จนะ เขาว่าอย่างนั้น โอ้ฝีมือตัวนี้ มาดูความคืบหน้าครับเราก็จะตามภารกิจของหัวหน้าโจยจนเสร็จนะ นี่ก็เดิน เล็งแนวครับ สุดยอดจริงๆ อันนี้หัวหน้าโจยว่าล่อเอ้ยดึงไปอีกรอบรอบหนึ่งดึงรอบเสร็จก็ต้องดึงอีกรอบหนึ่งครับเขาว่าอย่างนั้น มาอัปเดตหน่อยเดี๋ยวเราจะไปละหานทรายครับ นี่ไปยืนเล็งอยู่นู่น เรามาเราก็ต้องมีของฝากให้หัวหน้าโจรยครับ ไปแล้วไปยืนระดับมาก็ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเล็งมานะลงไปเล็งมา ก้าวสิ เจ้าฟันปีศาจอู้เดินเร็วแท้ นี่ครับยืนเล็งแล้วก็ เดิน ตรงไหนบิดเบี้ยว อันนี้ต่อ เราต้องหลบไกลๆนะ <laughs> ตายแล้ว โอ้ ไอเรื่องแกล้งนี่ต้องไว้ใจหัวหน้าจรวยเลย โอ้ โอ้ โอ้ลูกพี่ ต้นไม้อุ้ย วันนี้ก็สงสัยว่าเขามีให้แกล้งแล้วเนี่ยถึงไม่ค่อยได้แกล้งเท่าไหร่ ความคืบหน้าครับ หัวหน้าจร๊ย โอ้ โอ้ ไปเถอะลูกพี่เอ้ย มันจะบ่เสร็จงานนะ โอ้สลักนี่ได้ใส่แล้ว <laughs> เข้าหาไม่ได้เลยลูกพี่ ถามหน่อย อู้ดันดันดันอู้ดันไม่ไหวแล้วตัวนี้ โอ้เขาบอกให้ออกไปไกลๆนะเอาออกไปไกลๆก็ออกเอาโอ้สุดใดดิ เดินยากอะไรยากมาโอ้ลูกพี่เอ้าโอ้ เฮ้ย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 ลูกพี่เฮ้ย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  เออหักหมด ลูกพี่ โอ้ ตายแล้ว โอ้ ผมล้มเลย โอ้ เราจะเป็นมิตรภาพสักวันได้ไหมลูกพี่ <laughs> ก็ซื้อกาแฟก็ซื้อมาให้นะแถวเนี้ยไม่ได้ลืมเลย โอ้ โอ้เดินไปไหนนี่ แน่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  นี่ครับหัวหน้าจร๊ยบอกดึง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 ไว้ก่อน แล้วก็มาเก็บ อีกรอบนึงครับ เขาบอกว่าดึงหยาบๆไปก่อนนะ ไอ้เรื่องรายละเอียดค่อยรอบสองเขาว่าอย่างนั้น หัวหน้าจร๊ย สู้ต่อไปครับไม่รู้เสร็จ สระลูกนี้แล้ว หัวหน้าจร๊ยจะไปไหนต่อ เขาถามแล้วว่าวันนี้จะเสร็จไหมเขาบอกว่าไม่เสร็จหรอก มันจะเอาตรงไหนมาเสร็จเขาว่าอย่างนั้น ระดับก็ประมาณนี้ครับ นี่หัวหน้าจร๊ยดึงได้สองมุมแล้วนะ เมื่อวานนี้มึงดึงมุมนั้นนี่มานี่นี่ก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งครับ ปึ้งนี่จัดโอ้โห นี่แหละเขาเรียกหัวหน้าจร๊ยจอมโหดของจริงครับ ใครก็ไม่โหดเท่านี้แล้ว โอ้ฝุ่นตะลุม อบอวนเลย เมื่อวานนี้ยูทูบเบอร์แต่ละท่านเข้ามาหาหัวหน้าจรวยนี่โดนทุกรายครับ ไม่มีการรอด โอ้สลักจะหลุดเหรอ วันนี้ก็ แดดคงร้อนคือเก่าครับจะจ้าน นี่เก็บหยาบๆก่อนครับในเรื่องรายละเอียดนี่ค่อยว่ากัน เราก็จะติดตามภารกิจหัวหน้าจรวยจนบ่อลูกนี้จะเสร็จนะครับ ไอตอนที่ขุดอยู่ข้างล่างนั้นไม่ค่อยได้มาถ่ายนะเนื่องจากเราก็ทำงานครับ ผมกินกาแฟก่อน ปรึมอู้ขยะเอ้ยขยายขยายขยายขยะมาสัน ขูดลงยีครับอันนี้สงสัยว่ามันจะสูงเกินไปนะ หัวหน้าจรวยเลยขูดลงครับ แคทคู่ใจหัวหน้าจรวย ต้อง320 DGC จอมโหด แถวนี้ตรงนี้แถวตรงนี้นี่รากไม้จะเยอะหน่อยครับ ราก ยูคานะพี่น้องนะ นี่รากยูคาทั้งนั้นเลยต้นยูคา มีแต่ตอยูคาด้วยนี่ดูทรง ตอนนี้ต้องเร่งทำงานให้มันเสร็จครับหัวหน้าจร๊ย อยู่โดดเดียวเดียวดาย ไม่มีเพื่อนสักที ทีมงานก็หนีกันหมด <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน